สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันอุ้ยได้กลิ่นอะไรวะเนี่ยขี้ห้านายตดอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ฉันตดไม่ใช่ฉันนะ
ตดปะเนี่ย กลิ่นอะไรอ่ะอุ้ยตกใจหมดเลยเพื่อนทำไมมีวัวมานอนตายตรงนี้วะเนี่ยฉันก็ตกใจเออก็เป็นไปได้นะฉันก็ตกใจว่าทำไมเหม็นบ้านอะไรแถวนี้นี่
อุ้ยวัว มันอาจจะถูกล่าด้วยสัตว์ป่าหรือเปล่า เหม็นมาก
นายรู้ป่ะสิ่งที่ฉันจะพานายไปดูวันนี้คืออะไรรู้ป่ะเพื่อนนายพูดแล้วจะตกใจนะเว้ยฉันไม่ได้บอกนายเลยวันนี้ฉันจะไปทำอย่างเพิ่งยังไม่พูดเลยเออวันนี้
เฮ้ย กูรุด
ฉันจะไปทำคลิปเว้ยและคลิปที่เราจะจะตะลุยในวันนี้เพื่อนรู้ป่ะคืออะไร
คืออะไร
บ้านร้างผีแม่นาค
อ่าที่นายเกินเกิดมาคือเรามาจริงเหรอ
ใช่ ใช่ เขาบอกว่าผีแม่นาคน่ะความจริงอ่ะตายตอนไหนรู้ไหมเพื่อนตายตอนประมาณช่วงที่เขาอ่ะกำลังตั้งท้องแล้วเขาอ่ะกำลังจะคลอดลูกตอนนั้นเขาตายพอดีเลยเลยจังหวะนั้นอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะตายไปแล้วเว้ยเขาเลยเป็นรอสามีอ่ะที่ท่าน้ำทุกวันที่เขาเรียกว่าแม่นาครอพี่มากที่ท่าน้ำทุกวันเลยนายรู้จักคำนี้ปะ
อ่า อ๋อ อ่าพี่มาขาพี่มาขาอย่างงี้ป่ะ
ใช่พี่มากสามีเขาอ่ะต้องไปนี่ไงไปออกรบศึกทหารอะไรเงี้ยเออเป็นเวลาหลายปีอะไรเงี้ยเออกว่าเขาจะกลับมาแล้วแม่นาคก็รอที่ท่าน้ำทุกวันรอสามีกลับบ้านอะไรเงี้ยพออุ้มลูกอะไรเงี้ยเออนั่นแหละเนี่ยคือเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นตามมาเพื่อน
อ่า เราจะไม่เจอใช่ไหม
ถ้าถามฉันว่าเจอไม่เจอใช่ไหมเพื่อนฉันไม่รู้นี่ไงเจอแล้วหมู่บ้านเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะเจอผีหรือเปล่านะเพื่อนนะ
ไม่มีหรอกคงผีอ่ะ
นี่แหละ บ้านผีแม่นาคเพื่อนนี่แหละเนี่ยมีท่าน้ำปะวะขอด่วนฉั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 นยังยังไม่อยากรีบเข้าไปว่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเราดูข้างๆก่อนไหมมีวัวตายแล้วเพื่อนตรงเนี้ย
มันมันไม่ใช่บ้านมันใช่บ้านใช่ไหมแบบว่ามันมันมันไม่ใช่นี่ใช่ไหม
เออเป็นบ้านนี่แหละนี่ไง นี่เลยเพื่อนนายเห็นไอ้สะพานนี่บ้านท่าน้ำตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าแม่นาคจะมารอผีมาทุกวันตอนตีสามมาเพื่อนตรงนี้เลย
เออเออน่ากลัวชิบหาย
น่ากลัวดิโอเคงั้นฉันว่าเดี๋ยวเราออกจากห่างบ้านหลังนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็บินโดรนเพื่อถ่ายคลิปอะไรงี้ไหม
โอเค
โอเคไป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 โอเคไปแล้วเราอยู่ตรงไหนทั้งตรงนี้ไหมแถวตรงที่มันสามารถโดรนบินขึ้นได้โดยไม่ติดต้นไม้อ่ะ เอ
ตรงนี้
อเออตรงนี้ก็ได้มามามา
อ่ะตรงนี้โอ้ดีเลย
งั้นเดี๋ยวฉันวางโดรนก่อนเลยชึบโอเควางโดรนเสร็จแล้วต่อไปก็ถือรีโมทแล้วก็พร้อมมีโดรนโอเคมาเพื่อนฉันบินแล้วนะเคีย บินแล้วโอเคสวยโอเคตอนนี้เรากำลังดูอ่าบรรยากาศอยู่ตรงบ้านนะครับตอนนี้เราอยู่กับบ้านแม่นาคบ้านที่เขาบอกว่าเป็นบ้านที่เฮี้ยนที่สุดตั้งแต่เราเคยเจอมาแล้วตอนนี้อยู่กับมุมกล้องเป็นมุมกล้องแกนวายและเป็นโดด
เอาเลยเพื่อน อ๋อ เดี๋ยวแซมมี่แซมมี่แซมมี่ แซมมี่
เคีย เออเออ
เห็นเห็น
นายเห็นอะไรชุดเป็นผู้หญิงชุดแดงๆอยู่ตรงท่าน้ำป่ะเพื่อน
เช เชเชเห็นเพื่อน
เฮ้ยคืออะไรวะเชีย
คืออะไรลองลองลองดูใกล้กว่านี้ได้ปะ
เฮ้ย นายเห็นมันที่ฉันเห็นปะ ผู้หญิงตัวซีดๆใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีผมยาวๆแต่ฉันไม่อยากเอาโดรนเข้าเข้าเข้าไปใกล้มากกว่านี้อ่ะเพื่อนอุ้ย
ฉันเห็น เอาถอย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 มา
โอ้ยนั่นถอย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 ก่อนนะ หรือหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ที่เราคิดมาเพื่อนเป็นงั้นเอาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อาจ จะใช่ป่าวะ
ลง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 โอเคเอาเอาโดรนเก็บก่อนไปนึงนะฉันเก็บโดรนก่อนเออชึบอุ้ยเคียแต่เห็นเมื่อที่ฉันเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นเพื่อน
คืออะไรวะ
เรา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 กูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
ใช่เราเราเราลองไปดูใกล้ๆไหมเอาเพื่อนตามไปเร็วตามไปเร็วตามไปเร็วเราลองไปดูใกล้ๆดีกว่าแต่ฉันเห็นเต็มตาเลยในกล้องโดรนเว้ยเฮียไม่มีว่ะเพื่อนไม่เจอ
ไปไป กล้องในเสียหรือเปล่า
โอ้ยเป็นไม่ได้ไม่ว่าก็เป็นไม่ได้อยู่แหละเนี่ยใช่เห็นเขายืนอยู่ตรงนี้เลยนะเว้ยตะเกียไม่เห็นเหมือนฉันปะ
กูกูก็เห็นเหมือนกัน
เออ ไหนได้เสียงอะไรปะวะเพื่อน
ได้ยินเพื่อน
ฉันได้เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเสียงแม่นาคปะวะ
กูกูก็ได้ยินเพื่อน
เฮ้ยเพีย ได้เห็นตรงหน้าต่างวะเพื่อนตรงหน้าต่างอ่ะ
เฮ้ย เห็นเพื่อนกูเห็น
เห็นเต็มตาเลยใช่ไหมเอาไงดีเพื่อนวิ่งไม่วิ่ง่อะไร
แซมมี มันไม่ได้แค่ตรงหน้าต่างแล้วเพื่อน
ทำไม ทำไม
มันไกลกว่านั้นนะ
โอ้ โหเต็มตากูเลยอย่าเข้ามานะเว้ย โอ้ยบ้าเอ้ยฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเชื่อปล่อยโอ้ยบ้าเจ็บแขนเป็นบ้าเลยเหมือนโดนกระชงกระชากมาเลยเออว่ะชิบหายแล้วเราอยู่ในบ้านแม่นาคนี่ว่ะนี่เราตายเนี่ยเราเป็นแม่นาคสองปะเนี่ยเป็นแซมมากเออแซมนาคอะไรปะเนี่ยอุ้ยที่ประตูไม่มีอะไรไม่มีใครอยู่เหมือนเราอยู่ในบ้านอะไรบางอย่างเราต้องออกจากนี่ก่อนด่วนเลยแล้วเคียมันไปไหนของมันวะเนี่ยตายแล้วปะเนี่ยเพื่อนเราโดนกินแล้วแน่เลยโอ้โหเราเกิดมาอยู่ในที่ไหนเนี่ยมีใครอยู่ไหมครับอุ้ยเสียงใครวะเอ้ย
แซมมี่ ได้ แซมมี่
เคียเพื่อน
แซมมี่
ลงมาเร็วอยู่มาทำบ้านอะไรบนบ้านเพื่อนไม่ใช่บ้านเราลงมา
ไหนไหนก็เข้าไปในบ้านนั้นไม่ใช่ไงวะ
เออใช่เคียนายได้เจอแม่นาคปะ
เจอครับ
ก่อนหน้าที่เราโดนจับมาเราเจอเหมือนกันใช่ไหมแล้วหลังจากที่เราโดนจับมา
เจอเจอเหมือนกันเพื่อน อ๋อไม่เจอ
ไม่เจอเหมือนกันมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันอยู่แถวนี้ปะเนี่ยแต่เพื่อนไม่มีกุญแจด้วยเคียมีประตูด้วยไม่ใช่มีประตูด้วยหรือกุญแจ
เปิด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 
เราไม่มีกุญแจ ป้ายเลยเนี่ย
หาทางไหน
ตามหาแจ้ช่วงนี้ไอ้แจ้หายไปเลยเข้าประตูบ้านนี่ไม่ได้สักทีประตูบ้านนี่หมายถึงนี่เหรอ
น่าจะตัวบ้านนี้
แล้วแจ้หมายถึงใครอะเพื่อนใครชื่อแจ้วะชื่อเหมือนคนสมัยก่อนเลยอะเฮ้ยหรือว่าชื่อไก่ลุงพีป่ะไอ้แจ้อะไรงี้ป่ะ
แจ้คือใคร เอ้ยเออที่เราชอบดูกันบ่อยๆป่ะ
เออว่า งั้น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 เราต้องตามหาไก่แต่ฉันไม่อยากพูดดังว่ะโกโกพูดดังไปแล้วมันมีแม่หน้าโผล่มาเดี๋ยวเพื่อน
โอเคงั้นก็แค่ต้องแบบ
โอ้ยบันไดนี่คุณรู้นะเหมือนบันไดที่เขาแบบเป็นหนังเก็บมะนาวเพื่อนนะเคยแบบแม่นาคเก็บมะนาวป่ะเออป๊อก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 ไก่อยู่ด้านล่างหรือเปล่า
เก็บมะนาวเคยเห็น เราดูดิ
อาจอยู่ด้านล่างก็ได้ไปช่วยกันหาเร็วป๊อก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 เสียงไก่เอ้ยไก่มันทำเสียงไงวะไก่เฮ้ยเคียวเจอไก่แล้ว
เดี๋ยว
เจอแค่ไก่อ่ะเพื่อนไม่เจออะไรเลย หากุญแจดิกุญแจอยู่แถวแถวแถวไอ้แจ้ก็ได้แถวไก่ปะเนี่ย
นี่มันอยู่ในอยู่ในโอ่งปะอยู่ในโอ่งปะโอ้โห
เออลงในในลงในไหดิไม่มีเลยว่ะไหนฉันลองเปิดปากไก่ดิเผื่ออาจจะมีกุญแจในปากไก่มาดิ
โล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 
ดิเปิดปากไก่หนึ่งสองสามมีกุญแจในปากไก่เพื่อน
เออมันร้องมันร้องใหญ่เลยมันร้องใหญ่เลยซะมี่มันร้องใหญ่แย่แล้ว
เอ้ยมีมีมีกุญแจในปากไก่ไอ้บ้าเอ้ยไก่ร้องซะดังเลยเพื่อนเป็นเรื่องนะเนี่ยเสียงอะไรเคีย
ลองดังเลย เสียงชัดคุ้นๆ
โอ้โหนายดูบนหัวดิ
โอ้โห
ไปแล้วเพื่อนวิ่งแล้ว
เว่งเว่งเว่ง
ไปแล้วเพื่อนเจ้าของบ้านมาแล้วเว้ยเจ้าของแจ้กลับมาแล้วไปเร็วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้วเปิดประตู
ไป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  เจ้าของแจ้มาแจ้ เดินโคตรไว
เฮ้ยเข้ามาแล้วเพื่อนเข้ามาแล้วไฟไฟบ้าแล้วเนี่ยเฮ้ย
กูไปอุ้ย โอ้แซมมี่ต้นไม้ไว้กูลวก
เฮ้ย ขึ้นมาเพื่อนหาทางขึ้นไปได้เลยเร็ว
หาทางขึ้นหาทางขึ้นหาทางขึ้น
เฮ้ยเร็วมีแม่นาตามไปแล้วเพื่อนมีแม่นาตามไปแล้วไปเร็วอุ้ยมันทะลุกำแพงได้ด้วยมั้งเนี่ยไปเร็วหาทางขึ้นไปได้เกีย
แต่มีต้นไม้มันเออมันมีเชือกไหม
ไม่ไม่ไม่มีเลยเดี๋ยวฉันไปฉันฉันลองหาเอออันนี้ให้อ๋อฉันเดี๋ยวฉันตัดไม้ไปให้จะโยนไปให้นะแต่หาทางขึ้นไปเร็วไปเลยเพื่อน
โอ้ได้ได้ เร็ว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 มัน
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่
มันมันก็อยู่ข้างล่างมันกูมันอยู่ข้างล่างมันกู
ใช่หรออยู่ข้างล่างหรอ
ใช่อยู่ข้างล่าง
โอเค ฉันได้ไม้แปดบล็อกนายไหวป่ะพอพอพอได้ไหมแปดบล็อกเนี่ย
พอได้พอได้พอได้ชิวชิวชิว
โอเคเอาเราจะไป เราไปเราไปเลย
ชิวชิว
โอ้ยแล้วกระโดดไปยังไงวะเนี่ยโอ้ยต้องไต่กำแพงไปแน่เลยงั้นมา
ขอบคุณมาก ชุบ
ชึบโอเคแล้วก็กระโดดสวยแค่สวยเพื่อนเราจะไปกันต่อฉันต้องโดดกำแพงเหรอกระโดดไปเลยนะ
ชุบ ชุบ มาแล้ว มันจะพุ่งพุ่งมาถึงพุ่งมาถึง
ชึบ ชึบโอเคสวย
ไอ้อย่างนั้นก็ได้ ไป
ไปเลยยายไปเลยเพื่อน
เย้ย
อุ้ยนายไปตอบนายไปต่อท้ายแม่นาคมาเนี่ย ไปเร็ว
ไอ้มันไม่ต้องมันไม่ต้องทางแขนมันก็ยืดได้ปะวะ
อุ้ยเฮียหาแล้วอุ่นแล้วเพื่อนหาอุ่นแล้วเพื่อน
อะไรอะไรบอกเมื่อกี้บอกบอกเมื่อกี้บอกเมื่อกี้นี่นี่นี่หนึ่งสองสาม
หาแล้วอุ่นแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเคอุ้ยแค่นี้ไม่ได้หรอกแม่นาคนายไม่เคยดูหนังอะแม่นาคมาทะลุกำแพงได้ด้วยไปเลยเพื่อน
สี่ หมดแล้ว เอ้าเราจะอุดทำไมเราไปหุดหูตั้งนานเลย
ไปเร็วหาทางเร็วเฮ้ยเฮ้ยต้องออกยังไงวะเนี่ยโอ้ยที่นี่มันรกรุงรังจังเลยว่ามีแต่สะพงสะพานสะเพิงเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ย
ทาง ทางไหน เพิงสะเพิงสะพานสะเพิง
เฮ้ยแอบแอบแม่งตรงนี้ดีกว่าแอบตรงนี้ก่อนเลยกลัวกลัวกลัวเออเจอมันก็เจอไปดิฉันแอบแล้วใครอยู่ก็อยู่อะ
แซมมี่กูเจอประตู ประตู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 
ไปต่อเดี๋ยวฉันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยแค่แค่ฉันเจอกุญแจแล้วมาอยากตรงนี้เพื่อนไปหนึ่งนะโอ้ชุบชุบโอ้ย
มึงเจอกูเจอกูเจอผี
เอาเอาเลยเพื่อนฉันฉันว่าฉันปลอดภัยแล้วฉันอยู่ในเนี้ยอุ้ย
เอามึงปลอดภัยแล้วกูเล่า
มันมีกุญแจมีกุญแจอะไรบางอย่าง
แซมมี่มันมันอยู่หลุมศพหลุมหลุมศพมันมันเฝ้าหลุมศพกูไอ้หลุม
เออเดี๋ยวฉันไปหาฉันเจอกุญแจแล้วเพื่อนอย่าเข้ามาใครอ่ะกูตีนะอุ้ยเพื่อนเรานี่หว่า
กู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 
เข้ามาเพื่อนเพื่อนเข้ามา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 ดิเข้ามาสวยอุ้ยเราจะรอดปลอดภัยดีเพื่อนเนี่ยฉันเจอกุญแจอยู่อยู่อยู่ในกล่องเนี่ยเมื่อกี้
โอเค
เฉือเฉือเสียงมันใกล้เข้ามาแล้วเพื่อนชิบหายแล้วไงดีวะเอาไปเถอะนายนายหลบสิ
แซมมี่ห้องนี้เป็นห้องห้องนี้เป็นห้องปิดตายถ้าเราถูกจับแล้วก็เราตายแน่
ห้องปิดตาย รออะไรอ่ะไม่ได้ฉันหาทางไปต่อกันแต่ขอดูด้วยนะถ้าถ้ามันมาแล้วบอกฉันด้วยนะโอเค
เร็วเร็ว ได้เพื่อนได้
เฮ้ยตรงนี้เหมือนไปต่อได้ปะวะเฮ้ยน่าจะไปต่อได้เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราขุดดินไปเรื่อยๆเนี่ยโอเคสวย
ไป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 
เคียกูบอกให้ดูทางกูบอกให้ดูทางเพื่อน
กูดูอยู่กดกดกด
ดูอะไรอ่ะไปเร็วตามไปเร็วเอาเอากระโดดกระโดดเอาเพื่อนกระโดดออกไปเร็วออกไปเร็ว
ไป ไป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  หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ออกไปเลยเพื่อนไหนไหนไปดิหนีก่อนหนีก่อนเข้ามาดิมาดิมาดิตามมาตามมาเฮ้ย
กูเอามาแล้ว ชุบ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 
เฮ้ยไม่มีทางเลยมันไม่มีทางไปต่อมันคือบ้านฝั่งดินเหรอเนี่ยเฮ้ย
มัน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 เอ้ย
โอ้ยหลุมศพใครเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันหลุมศพด้วย
โอ้ยเนี่ย
อาจจะมีหลุมศพพี่มากหรือเปล่า
ไอ้เออว่าไปไม่ได้เนี่ยประตูอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้ยแม่งไม่มีเวลาเลย
กูเห็นประตูแล้วแต่มันไม่ยอมไม่ออกกูขุดหลุมศพแล้วกูเจอมันเจอศพพี่มาก
เออว่ะไปดิฉันลองคุณดูก่อน ผีมันเฝ้าประตูอยู่หลุมศพเหรอหลุมศพไม่เห็นมีบ้าเลยเอ้ยมีกล่อง มีกล่องเฉยๆเพื่อนไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่าหลุมศพอื่น
มันมีหลายหลุมศพมันมีหลายมันมีหลายหลุมศพ
เราเราลองหาหลุมอื่นไหมเฮ้ยเฮ้ยผีมา
ฉันของฉัน เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้มีหลุมหนึ่งตรงนี้มีหลุมหนึ่ง
มาดึงมึงเห็นกูว่างไหมเนี่ยกูโดนผีอำอยู่ดิเพื่อน
กูเห็นกูก็ไม่ว่างกูก็ไม่ว่างเหมือนกันล่ะ
เจอแล้วศพหลุมนึงเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ก็ไม่มี
ว่าในหลุมต้องมีเออว่ะเพราะในในในหลุมศพต้องมีอะไรบางอย่างในหลุมศพต้องมีอะไรบางอย่างที่สามารถข้ามได้อาจจะเป็นมีดลงอาคมด่วน เจอเฮียจะเจอแล้วจะไม่ใช่มีดลงอาคม
อะไรเจอเจอมีดใช่ไหมเจอมีดฮะกูมีมีดเอา
ปืน ปืนสมัยก่อนโอ้ย
เอาปืนปืนแล้วมึงใช้หัวทำไมหัวพี่มากหัวพี่มาก
หน้าหน้ากูเป็นตัวอะไร ไม่ตายเพื่อนหนีก่อนหนีก่อนเร็ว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 
ไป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 
ตามไปแล้วตามไปแล้ว ปืนมันจะยิงคนได้เหรอวะมันจะยิงผีได้เหรอวะเพื่อนไปเร็ว
มาจะเป็นกระสุนอาบน้ำมนต์หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยทางยาวเลยเอาเลยเพื่อนตามไปเร็ว
ไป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 
มา มาเลยไอ้ผีบ้าไอ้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 
เฮ้ย ยิงยิงเปล่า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 เนี่ยเจอเนี่ยนะเขาไม่ใช่มีดกันแล้วยุคเนี้ยเขาใช้ปืน
โอ้โหกูบอกไปแล้วเพื่อน กูบอกแล้วเพื่อนมันยิงไม่เข้าเว้ยมันคือปืนสมัยก่อนปืนโบราณเนี่ยที่ใครเขาใช้กัน
เอาไอ้เอ้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
กูไม่รู้แล้วกูไม่รู้แล้วกูไม่มีปืนกูมีแค่ไก่
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนปุ๊บจุ๊บกูไปตีนนะเพื่อนเราไปตีนเราไปตีนมาเลย
เออ มันมันมันก็มีแขนเหมือนกันล่ะ
ไอ้ มาดิ
ชุบ
โดนมาดิโดนมาดิโอ้ยเฮียเป็นเรื่องแล้วเฮียหาเชือกมาแล้วเพื่อนหาเชือกมาแล้ว
เชือกเชือกเชือกแล้วกูหาเชือกจากไหนอะ
เราเงียบไปก่อนเราเงียบไปก่อนเราเราตกหลุมตอนนี้ให้แม่นาคไปก่อนเฮียไหนรอไปทีหาเชือกไว้หน่อยเร็วๆใต้ใต้เท้าได้เนี่ย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนวะ
เนี่ยเร็วๆตกอยู่เนี่ย
ขอรับ
ไม่ใช่ใต้เท้าคารวะเลยวะเร็วๆหาเชือกมาเร็ว
อันนี้ โยนแล้วโยนไปแล้ว
โยนอะไรมาเนี่ยแกมิ่งฮุกเหรอเจอมาจากไหนวะโอเค
มัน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 อยู่
ใช้ไงอ่ะอ๋ออย่างนี้เหรอ
เร็วเร็วเร็ว
กำลังกำลังเพื่อนพยายามอยู่พยายามอยู่
สามีมันมาแล้วยิงมันยิงมัน
อยู่ไหน อยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
หมดแล้วกระสุนโอ้ย
กระสุนหมด
ใช่หมายถึงว่าหมดแม็ก โอ้โหมันไม่เจ็บไม่ป่วยเลยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยหนึ่ง
สามี อุโมงค์ดำๆอุโมงค์ดำๆเหมือนกับ
หนึ่งนะ ชึบชึบชึบ
เหมือนกับทางออกเลย
ชึบ โอ้ยโอ้ยก็ก็ก็ใช่อยู่แต่เราต้องเยอะ
ชุบ
ช่วยด้วย
กูช่วยอยู่
วิ่งก่อนเพื่อนวิ่งก่อนไปเร็วไปเร็ว
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ชึบ ช่วยยังไงวะไม่หนีคนแรกเลยไปเลยนะชึบโอเค
แต่มีแต่ถ้าเราวิ่งไปแล้วมันตามเราไปเราจะหมดแรงก่อนนะ
ตอนนี้แหละ จังหวะนี้แหละฉันจะยิงหัวมันไปหนึ่งมาหนึ่งสองสามเอออุ้ย
เอา
โอ้ยเป็นอย่างนั้นฉันเจ็บหูว่ามันคิดบ้าบออะไรของมันวะ แสบหูเป็นบ้าเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลหูหูกูหนวกปะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลยิงทิ้งเลยนะ
ฮัลโหลเฮ้ยใหญ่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 
เฮ้ยเอ้ยแปลว่าหูมึงดีอยู่โอเคอ๋อหูดีอยู่เฮ้ยเคีย ใช้ทางออกจริงเหรอวะนั่นน่ะ
ไม่รู้จะไปต่อเราจะเจออะไรเพราะว่าเราจะเจอ
เฮ้ยแล้วเราต้องขอขมาแม่นาคปะเนี่ยพี่มากเขาตายแล้วเพื่อนนี่กี่ปีแล้วนายรู้เปล่าว่าไอ้ไอ้เรื่องแม่นาคเนี่ยมันหลายร้อยปีแล้วนะเว้ยเพื่อนเราก่อนเราเกิดอีก
พี่มากป่ะ อ๋อแปลว่าหัวที่ไหนใส่ก็จะเป็นหัวพี่มากก็ได้ปะ
ไอ้เรื่องผีเนี่ย โดนทิ้งไปละโอเคไปเรากลับบ้านเดี๋ยวไปเพื่อนโอ้ยขอโทษนะครับแม่นาคผมไม่ได้ตั้งใจนะครับถ้ามีอะไรก็มาหลอกบ้านเคียวยาเดอร์
แซมมี่ยิงนะครับไม่เกี่ยวกับผมแซมมี่
บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าเก้าทับเก้าเจ็ดนะครับบ้านเคียวยาคุงไปแล้วเจอกัน
แซมมี่เป็นคนทำนะครับ เฮ้ยไปบ้านกูไม่เอา
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาติการบกบากปัตภีเฮ้ยามรบแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกเพราะนั้นเปรียวนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวเอาละคัดคัดคัด